แม่คะเขาสร้างเขื่อนขึ้นมาทำไมอะคะ
เขาสร้างเขื่อนเอาไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้งค่ะลูก โดยเฉพาะการเกษตรนะคะ เช่นปลูกข้าวทำไร่ทำสวนค่ะ
และนอกจากนี้นะลูกเรายังใช้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำได้ด้วยนะ แต่การสร้างเขื่อนในแต่ละแห่งเนี่ยโอ้โหต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติไปมากเลยทีเดียวลูก
แล้วมีวิธีอื่นไหมคะที่ไม่ต้องสร้างเขื่อนเพิ่มค่ะ เพราะคนดีสงสารต้นไม้ คนดีสงสารสัตว์ป่าค่ะ
วิธีหนึ่งที่จะช่วยได้มากเลยก็คือเราต้องช่วยกันประหยัดไฟฟ้าลูก อย่างการส่งเสริมให้โรงงานอุตสาหกรรมเปลี่ยนมาใช้หลอดแสงสว่างแบบประหยัดพลังงาน ซึ่งถ้าทำได้ทั่วประเทศก็จะสามารถลดการใช้พลังงานได้ ได้เท่ากับการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ถึง 4-5 เขื่อนเลยนะลูก
อะไรนะ
อุ้ย
ซีดีเถื่อนไม่เอานะลูกอย่าไปซื้อไอ้ซีดีเถื่อนเนี่ย
4-5 เขื่อนแม่ไม่ใช่ซีดีเถื่อนคนละเรื่องหลานงงเลยเนี่ย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค